Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะมาดูนะครับรายละเอียดนะแพตช์ 6.1 ที่เราจะมาสู่เกม WildRift นะในช่วงวันที่ 17 เมษายนนะครับผม โดยในคลิปนี้นะผมจะนำข้อมูลในของที่ไปรู้มาแล้วก็ไปหาเจอมานะเกี่ยวกับแพตช์ 6.1 นะครับผม ซึ่งก็อาจจะยังบอกไม่หมดหรืออาจจะยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมแต่จะนำ หลักๆก็คือจะเป็นพวกไอเทมนะครับผมหรือ gameplay ต่างๆ ที่เราจะเปลี่ยนไปในอนาคต แล้วก็ในส่วนของกล่องปริศนาที่เราจะเข้ามาใหม่นะครับผมที่เป็นเหมือนกล่องของ Battle City นะที่ทำการสุ่มคล้ายๆกับระบบ Hex Grade นะครับในโหมดของ Hex Check นะครับผมก็มันจะมีความสามารถอะไรกันบ้างก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้เพื่อนๆแบบคร่าวๆกันนะ ก็ก่อนที่เข้าไปรับชมเนื้อหากันนะ ก็รบกวนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันกับรายละเอียดแรกกันเลยนะครับผมเอาล่ะอย่างแรกที่จะมาพูดในคลิปนี้เลยก็คงจะเป็นในเรื่องของไอเทมนะครับผมโดยไอเทมนั้นในแพตช์ 6.1 นะจะเข้ามาทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับผมก็จะเป็นไอเทมสายเวททั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะทำงานนะก็คือเราต้องขึ้นรองเท้าก่อนแล้วก็ทำการอัปเกรดรองเท้าอีกทีเป็นไอเทม enchant นะครับผมโดยความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะเมื่อเรากดใช้งานครับจะทำการนะปล่อยระเบิดน้ำแข็งนะใส่ศัตรูเป็นรูปวงกรวยนะออกมาหลายๆเม็ดเลยนะครับผมโดยไอเทมชิ้นนี้จะทำการสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่โดนและทำการ slow ศัตรูนะครับผมซึ่ง slow ประมาณ 65% ซึ่งถือได้ว่า slow หนักมากๆเลยนะโดยไอเทมชิ้นนี้จะเอามาเล่นในเรื่องของการทำจังหวะนะครับผมให้กับแชมเปี้ยน support นะหรือแชมเปี้ยน mage บางตัวที่ต้องการ CC นะครับผมทำให้เราต่อ combo CC ได้ง่ายๆ อย่างเช่นตัวของเซราฟีนอะไรแบบนี้เนาะหรือพวกตัวละครอย่างมอร์กาน่าที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเดิน slow ช้าลงทำให้เรากด skill หนึ่งได้ง่ายขึ้นนะโดยเอฟเฟกต์การ slow ของมันจะ slow นะครับนานถึง 2 วินาทีเลยนะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีมากๆนะอาจจะเป็นไอเทมที่เปลี่ยน gameplay ของ support เลยนะก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันตอนที่ตัวเกมมันอัพนะว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะส่งผลขนาดไหนนะต่อมาครับผมก็จะเป็นไอเทมชิ้นใหญ่นะครับผมอันนี้จะไม่ใช่ไอเทม enchant นะแล้วก็จะเป็นไอเทมที่ใน PC ไม่มีด้วยนะครับผมโดยไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมสาย mage นะครับผมจะทำให้ การที่เราออกไอเทมชิ้นนี้มาเนี่ยเมื่อเราทำการใช้ skill โดนศัตรูนะจะทำการทิ้งนะครับผมเป็นเหมือนจุดระเบิดเอาไว้นะรอบๆ skill ของเราที่ไปโดนศัตรูนะโดยถ้าเกิดสมมติว่าศัตรูนะครับผมอยู่ในระยะของเม็ดระเบิดเหล่านั้นนะมันทำการระเบิด stack นะครับผมทำให้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้นะแล้วไอ้ stack อันนี้มันสามารถมีมากกว่า 1 จุดได้ด้วยนะเรียกได้ว่าถ้าเกิดมีศัตรูนะครับผมอยู่หลายๆที่แล้วเราใช้ skill โดนศัตรูหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับผมหลายๆที่พร้อมกันเลยนะเป็น damage ต่อเนื่องนะค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยก็อาจจะเหมาะกับพวกตัวละคร mage พวก poke หรือพวก mage burst เนี่ยในเรื่องของการทำ CC ทำจังหวะ damage AOE นะก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับผมว่าไอเทมชิ้นนี้นะจะทำให้ตัว mage เนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งได้หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวเนี่ยที่ผมเห็น gameplay มาเนี่ยผมคิดว่าไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมที่สร้างความน่ารำคาญอย่างมากนะสำหรับคนที่โดนต่อนะแล้วก็อาจจะทำให้ตัว mage หลายๆตัวเนี่ยกลับมาได้เลยนะพอเห็นภาพเนี่ยก็จะมีตัวของซินด้าครับผมหรือตัวของซิกนะครับผมพวกตัวละครที่มี skill AOE เยอะๆเนี่ยน่าจะมีความรุนแรงแล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับไอเทมชิ้นนี้ได้อย่างดีเลยก็เดี๋ยวต้องมารอดู gameplay จริงๆนะตอนที่เกมมันอัปเดตออกมานะว่าไอเทมชิ้นนี้จะ broken ขนาดไหนนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผมโดยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับเมื่อเรานะใช้ skill ultimate นะครับผมจะทำการสร้างพื้นที่เผาศัตรูนะบริเวณรอบๆที่เราปา ulti ลงไปนะครับผมโดยความสามารถนี้จะทำการเผาศัตรูนะแล้วถ้าเกิดเอาอ้างอิงจากเวอร์ชันของ PC เนี่ยไอเทมชิ้นนี้จะทำการลดเกราะของศัตรูลงด้วยนะครับผมแต่ว่า skill นี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้ skill ultimate เท่านั้นนะเป็นไอเทมที่เหมาะกับพวกตัวละครที่มี skill ultimate AOE หนักๆนะอย่างเช่นพวกตัวละครของซิกแบรนด์ Fiddlesticks เป็นต้นนะครับผมเนี่ยผมคาดหวังกับไอเทมชิ้นนี้มากเลยนะว่ามันจะทำให้ตัวของ Fiddlesticks ของผมเนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งได้ใน patch 6.1 หรือเปล่านะซึ่งมันจะโกงขนาดไหนนะเดี๋ยวก็ต้องรอนะครับผมตัวของเกมเนี่ยอัปเดตแล้วแล้วผมจะทำการรีวิวให้เพื่อนดูนะแต่ผมคิดว่าไอเทมชิ้นนี้น่าจะเป็นไอเทมที่เอามาละลายแทงได้ดีมากนะถ้าเกิดมีเอฟเฟกในเรื่องของการลดแน่ของต้านทานเวทของศัตรูลงเหมือนแบบในเวอร์ชัน PC นะเพราะไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของ gameplay นะครับผมขอเรียกนะครับผมเจ้ากล่องนี้ว่ากล่องปริศนานะครับผมโดยกล่องนี้จะทำงานคล้ายๆกับตัวของกล่อง Hextech นะครับผมที่เคยมีในยุคของ T-Hex นะครับผมก่อนยุคของ Battle City เนาะโดยกล่องนี้ครับผมจะโผล่มาตั้งแต่ 1 นาทีจนถึง 7 นาทีแรกนะของเกมนะครับผมโดยมันจะโผล่มาทุกๆ 30 วินาทีนะแล้วเราไม่ต้องแย่งกับฝั่งตรงข้ามนะเพราะมันจะขึ้นมานะครับผมทั้ง 2 ฝั่งเลยหน้าป้อมศัตรูแล้วก็ป้อมของเรานะแต่ว่ามันจะขึ้นมาเพียงแค่หน้าป้อมแรกนะของถ้าเกิดตราบใดที่ป้อมเรายังไม่ถูกทำลายนะไอ้กล่องนี้มันก็จะยังโผล่ออกมานะในช่วง 1-7 นาทีแรกนะแล้วกล่องนี้นะครับผมถ้าเกิดเราเก็บใช้งานไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการกดใช้ไอเทมที่เราสุ่มได้มาภายใน 60 วินาทีนะแล้วกล่องนี้ก็จะทำการสุ่มทุกๆ 30 วินาทีนะครับผมโดยกล่องนี้จะทำการสุ่มความสามารถที่มีความสามารถหลากหลายเลยนะครับผมโดยจะมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกให้เพื่อนแบบคร่าวๆกันนะ ความสามารถที่1นะครับผมจะทำการสุ่มคุกกี้ขึ้นมานะเมื่อเรากดนะฮะได้ไอเทมชิ้นนี้นะก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana อย่างต่อเนื่องนะครับความสามารถที่2นะครับผมถ้าเกิดเราสุ่มได้ความสามารถนี้จะทำให้เรานะครับผมสามารถฆ่า minion ได้1ตัวนะครับผมแล้วจะทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลทองกับ buff stack นะครับผมจำนวน3 stack นะโดย stack อันนี้จะทำให้เรานะครับผมสามารถสังหาร minion นั้นในเรื่องของการเพิ่มความสามารถที่แบบทำให้เราฆ่า minion ได้ง่ายขึ้นนะและการสังหาร minion 1ตัวเนี่ยก็เท่ากับว่าใช้1 stack นะครับผมโดยเพื่อนๆนะครับผมคิดประมาณว่าเป็นเอฟเฟกของไอเทม support นะถ้าเกิดเราสุ่มอันนี้มาเราก็จะเคลียร์เลนได้ไวขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นความสามารถที่3นะครับผมถ้าเกิดเราสุ่มได้ความสามารถอันนี้ก็คือจะทำการขว้างดาวกระจายนะเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมและถ้าเกิดนะเราสามารถโจมตีโดนแชมเปี้ยนนะก็ทำให้เราได้รับทองนะหรือ minion นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราโจมตีเนี่ยใส่แชมเปี้ยนเนี่ยจะได้รับโบนัสทองมากกว่าการโจมตีใส่ minion นะความสามารถต่อมานะครับผมถ้าเกิดเราสุ่มได้ความสามารถอันนี้นะจะทำให้เรานะสามารถเปิด map นะบริเวณรอบๆที่เราต้องการได้นะครับผมและทำการเปิดเผยนะ unit ศัตรูในพื้นที่หรือกับดักและวอร์ดด้วยนะครับผมและจะทำให้สิ่งเหล่านั้นนะครับที่เราเจอนะมีพลังชีวิตเหลือเพียงแค่1นะเท่ากับว่าเราไปโจมตีทีเดียวนะก็จะทำให้ของเรานั้นพังได้เลยนะครับผมและความสามารถอย่างสุดท้ายนะครับผมของกล่องปริศนานะนั่นก็คือเมื่อเรากดได้ไอเทมชิ้นนี้นะทำการสุ่มขนาดตัวเองนะถ้าเกิดเรา buff นะครับได้ buff ขนาดตัวให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็ทำการสร้างความเสียหายนะครับผมได้รุนแรงยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดเราได้รับ buff ในเรื่องของการลดขนาดตัวลงเราจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก และนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดนะของกล่องปริศนานะครับผมซึ่งกล่องนี้จะมาสร้าง gameplay ได้หนักหน่วงขนาดไหนก็ต้องมารอดูกันนะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับผมเท่าที่ผมรู้มานะว่าความสามารถอันนี้จะเข้ามาเพียงแค่ในโหมด PVP เท่านั้นนะในโหมด rank เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับผมหรืออาจจะเอามาเล่นในโหมดของ PVP ก่อนแล้วอาจจะเปิดใช้ใน rank ได้ใน patch ต่อๆไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยน gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือในส่วนของ buff ฟ้ากับ buff แดงนะครับผมก็คือ buff ฟ้ากับ buff แดงเนี่ยถูก buff นะให้เก่งขึ้นตามเวลาของเกมนะก็คือก่อนหน้านี้ buff นะของมันเวลาเราถูกฆ่าไปกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยมันก็จะอัปเกรดตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไปจนถึงขั้นสุดท้ายถ้าเกิดสมมติว่ามันอัพไปจนถึงขั้นสุดท้ายตอนช่วง 12-13 นาทีเนี่ยมันจะทำให้ทั้งทีมนะได้รับ buff ทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าเราต้องทำการเงื่อนไขก็คือเราต้องฆ่าก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้นะแต่ตอนนี้ครับผม gameplay เนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้วครับผมก็คือถึงต่อให้เราไม่ฆ่า buff แดงหรือ buff ฟ้าเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า buff ฟ้ากับ buff แดงเนี่ยมันอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็จะอัปเกรดตัวเองได้ครับก็ตอน7นาที30วิก็จะอัพเป็นขั้น2นะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถแชร์ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้1คนแต่พอเนี่ยเข้าสู่ช่วง12นาทีเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่านะครับผม buff แดงหรือ buff ฟ้าได้เนี่ยก็จะทำการแชร์ buff ให้กับทั้งทีมเลยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสังหาร minion เพื่อรอแบบว่าให้ตัวของ buff เนี่ยมัน พัฒนาการตัวเองนะคือตอนนี้พอครบเวลากำหนด 12 นาทีปุ๊บ 7 นาที 30 วิปุ๊บคือมันอัพตัวเองได้ทันทีเลยที่เราไม่ต้องฆ่านั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับการปรับในครั้งนี้ และนี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะของไอเทมใหม่นะกลไกใหม่ gameplay ใหม่นะที่ผมพอทราบมานะครับผมถ้าเกิดรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะมาอัปเดตให้อีกในอนาคตนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กันไหมนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย